สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้วันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับ ตอนนี้เวลา 21 นาฬิกานะครับผม ตอนนี้นะครับที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 40 ที่อยู่ในพื้นที่ 19 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ตอนนี้นะครับท่านสามารถเช็คสิทธิ์เยียวยาได้แล้วนะครับผม เพื่อเตรียมรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดวิธีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็วิธีการเตรียมตัวเพื่อรับเงินนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ถ้าหากท่านไม่ได้รับสิทธิ์จะต้องทำอะไรต่อบ้างนะครับผม เดี๋ยวมารับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่3บวก16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ รวมทั้งหมด 19 จังหวัดนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์การได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทได้แล้วนะครับ ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th eform_new นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ท่านจะเจอกับข้อความที่เขียนคำว่าโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนนะครับ ให้ท่านรูดขึ้นมานิดนึงนะครับผม ให้ไปหาเมนูที่เขียนคำว่าตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็กรอกรหัสตามรูปภาพนะครับ ลงไป เสร็จแล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ เมื่อกดปุ่มค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ท่านใดนะครับที่ได้รับข้อความสีเขียวที่ขึ้นมาบอกว่าได้รับสิทธิ์นะครับผม นั่นหมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาจำนวนเงิน 5,000 บาทแล้วนะครับผม สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมเลยนะครับ ก็คือขอให้ท่านดำเนินการเปิดใช้พร้อมเพย์โดยผูกบัญชีธนาคารกับเลขประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมนะครับ จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับผม และนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดณวันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับผม ตอนนี้นะครับระบบประกันสังคมก็ได้อัปเดตเป็นข้อมูลล่าสุดแล้วนะครับ เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกำหนดการโอนเงินนะครับสำหรับมาตรา 40 นะครับ รอบโอนเงินกลุ่ม 2 19 จังหวัดนะครับ ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัด แล้วก็พื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ที่สมัครใหม่และชำระเงินระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับผม ท่านจะได้รับเงินเยียวยานะครับ ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 กันยายน 2564 นะครับผม ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกำหนดการวันที่จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนกำหนดการโอนเงินนะครับ จะโอนวันละ 1.5 ล้านคนตามลำดับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ และตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องรีบทำเลยนะครับ นั่นก็คือเช็คพร้อมเพย์ว่าผูกกับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับผมบัญชีธนาคารมีการเดินบัญชีปกติหรือไม่นะครับ หรือว่าบัญชีนั้นถูกปิดไปแล้วหรือยังนะครับผม หรือว่าท่านมีการแก้ไขคำนำหน้าหรือเปล่านะครับ จากนางเป็นนางสาว หรือมีการเปลี่ยนชื่อหรือไม่นะครับ มีการแก้ไขนามสกุลหรือไม่นะครับผมหรือว่ามีการแก้ไขตัวสะกดภายในชื่อหรือไม่นะครับ ถ้ามีการแก้ไขนะครับ พวกชื่อนามสกุลคำนำหน้า ตรงนี้จะต้องทำการแจ้งสำนักงานประกันสังคม เพื่อให้ทำการอัปเดตข้อมูลด้วยนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือ หลังจากที่ท่านได้เช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนถูกต้องแล้วนะครับ ท่านมั่นใจแล้วว่าท่านผูกเรียบร้อยนะครับ ให้ท่านทำการทดลองโอนเงินจำนวน 1 บาท โดยโอนผ่านหมายเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับ เพื่อดูว่าเงินเข้าบัญชีถูกต้องหรือไม่นะครับผมแนะนำว่าให้ลองโอนเลยนะครับผมเดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับเผื่อมีปัญหาช่วงนี้นะครับ จะได้รีบแก้ไขได้นะครับผม และเมื่อถึงกำหนดวันที่เงินเข้านะครับ ประมาณวันที่ 15 กันยายนนะครับ ถ้าเงินยังไม่เข้านะครับ ใครนะครับที่มีสิทธิ์แล้วเงินยังไม่เข้านะครับ ระบบจะทำการโอนเงินซ้ำทุกวันพฤหัสบดีนะครับ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับผมท่านไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับผมที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับ ผลปรากฏว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เป็นข้อความสีแดงขึ้นมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์ข้อมูลณวันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วท่านอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ท่านสามารถที่จะยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 นะครับผม ซึ่งวิธีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ท่านจะต้องทำการดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับของทางสำนักงานประกันสังคมนะครับ เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของท่านนะครับ หรือว่าจะส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับผม สำหรับวิธีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปรีวิววิธีการไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ครบถ้วนนะครับผม ถ้าหากท่านใดมีคำถามมีข้อแนะนำนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ